ก็จริงๆแล้ว ด้วยวัยนะครับมันก็จริงๆแล้วก็พร้อมแล้ว และจริงๆแล้วผมรู้สึกว่า จริงๆอ่ะผมไม่ได้ปิดพี่ๆนะแต่ว่าผมแบบวางแผนไว้ มานานแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าแบบช่วงเวลาที่มันแบบเหมาะเจาะเหมาะสมอะไรเงี้ยเพราะผมก็ได้คุยกับ ทางว่าที่เจ้าสาวของผมไว้แล้วว่าเราน่าจะต้องแบบมีครอบครัวหรือว่า ด้วยวัยด้วยความพร้อมด้วยจังหวะที่มันรู้สึกว่ามันใช่
ค่ะ
เราก็คุยกันแต่ว่า ก็ดูคิวดูอะไรกันไปกันมาอย่างเงี้ยด้วยความที่เราก็แบบ รับหนังไว้
อา
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะแต่งงานเนี่ยขอเป็นช่วงเวลาที่แบบทุกอย่างเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเนี่ยเป็นช่วงกลางเดือนหน้า
ค่ะตื่นเต้นไหม
อ๋อเดือนนี้แล้วนี่
เดือนนี้แล้ว
อ๋อวันนี้ โอ้ย
กลางเดือนนี้
ลืมวันลืมคืน
วันนี้วันที่1นะครับพี่เวีย
อ๋อเหรอ
ตกลงเป็น17กรกฎาคม
17 กรกฎาคมครับมันดีที่สุดแล้วแหละใช่ด้วยวัยด้วยสิ่งที่เราคุยกันรู้เรื่องเราเข้ากันได้ จริงๆผมว่าเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าต้องคบกันไปนานๆนานๆอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงวัยหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วถ้ามันใช่ก็นั่นแหละนั่น
เจ้าสาวเขาตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นทุกคนนะครับตื่นเต้นครับ
ความน่ารักของคุณวิกกี้ค่ะ
ครับ จริงๆจริงๆงานเป็นงานปิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ครับเป็นงานในครอบครัวแล้วก็ จริงๆด้วยคุยกับผู้ใหญ่ ตอนแรกเราก็แบบอยากจะจัดให้มันใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามาคุยกันดูจริงๆแล้วเราก็มีญาติพี่น้องไม่ได้เยอะ
อา
เพื่อนสนิทเราก็มีไม่ได้เยอะมากด้วยสถานการณ์เรื่องของโควิดต่างๆนานามีการตรวจ
ต่าง
ATK เข้างานจ้างพยาบาลมานั่งแบบจริงจังเพราะเราก็กลัวว่า
ๆเออ
ถ้าสมมติพลาดมานี่แบบไม่รู้จะทำไงเลยนะ
อา
ก็พยายามบอกว่าให้ safety ที่สุดแล้วก็พยายาม ทำให้งานดูอบอุ่นที่สุดตามสไตล์พี่เวียร์
อา ถ้าเกิดถามถึงความน่ารักของวิกกี้เป็นยังไงบ้างที่เรา
ก็ มันก็โดนใจเราทุกอย่างแหละแต่ว่า จริงๆมันก็ไม่มีแต่ว่าหรอกก็คือด้วยความที่หลายๆอย่างพอเราคุยกันเข้าใจ มีอะไรก็ สามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง
อา
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออ ทำไมเราไม่เคยมีแบบว่า หรืออาจจะเราอาจจะลืมแบบว่า feel นี้ไปนานแล้วแต่ว่าพอเรามี feel นี้ มันเป็นแบบนี้ในวัยที่เราแบบ
เออ
เริ่มแบบนิ่งขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อา
เขาน่ารักน่ารักทุกอย่าง
เออ
พี่เวียร์ดูเป็นคนข้างรักอยู่นะคะ
อาเออหลายคน
นะ
ดูคลั่งรักไหมเราว่า
ก็ไม่หรอกครับจริงๆก็ไม่ ก็แหมมีความมันก็ต้อง
นิดหนึ่ง
นิดนึงแต่ว่าเรารู้สึกว่า เออ ไม่รู้สิพอมัน พอทุกอย่างมันลงตัวแล้วเนี่ย เราก็ เหมือน อะไรๆมันก็จะไปของมันเองเนาะ
จริง
บางทีเราก็ไม่ได้คาดคิดอะเออเราก็รู้สึกว่าแบบเออดีจังเลยแบบว่ามันเหมือนอะไรที่มันง่ายแต่ว่า
จริง
ดูยิ่งใหญ่สำหรับเรา
จริงๆวิก
มันกลายเป็นว่าหลายคนอยากรู้จักคุณวิกกี้ว่าเขาเป็นใครพี่เวียร์ว่าแบบเขาน่ารักอย่างนี้หลายคนเขา
มากขึ้น ใช่ ก็นั่นแหละครับเขาก็เป็นคนที่
ค่ะ
perfect คนหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
จริงเขาโอเคไหม่โดนเปิดวาร์ปเยอะ
เขา อย่างหน้าที่การงานบางคนก็บอกเขาเป็นผู้บริหารคนหนึ่ง
ผมว่าเขา ก็คงไม่ได้ชินเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้อะไรเงี้ยแต่ผมก็จะพยายามอธิบายเขาว่า อาจจะต้องเจอเรื่องแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบว่าถ้ามีอะไรก็ถามได้ว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้มันคืออะไรทำไมคนต้องแบบว่ามาขอ
ๆอ่า
add เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าไม่มีอะไรใครที่เป็นเพื่อนได้ก็เป็นได้ใครที่เราไม่รู้จักก็เราก็ไม่ต้องรับก็ได้
ตอนนี้เริ่มชินหรือยัง
ก็เขาก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับผมก็จะพยายามแบบบอกเขาว่าวงการเราต่างกัน
เออ
เราก็เป็นห่วงเขานิดหนึ่งก็คือโอเค เราอยู่ในที่สว่างก็อาจจะมีคนอยากรู้เรื่องของเราเป็นเรื่องปกติ
อ่า
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเงี้ยแต่เราก็แค่ทำตัวปกติเราก็ดูแลกันไป
เออ
ก็คงไม่มีใครมาทำร้ายเราหรอก
คุณแม่อะค่ะพี่เวียร์คุณแม่ก็แบบดู happy มาก
ไอ้คุณแม่บินมาเพื่อ
จริงๆคุณแม่ก็บินมาก็คือบอกเขานานแล้วแล้วก็เขาบอกว่าเออถึงเวลาที่แบบโควิดมันเริ่มซา มาถึงก็ไม่ต้องไปกักตงกักตัวอะไรก็มาหาลูกได้เลยเขาก็เลยบินมาแล้วก็กะมางานนี้ด้วยครับ
หลายคนแซวบอกคุณแม่เห่อลูกสะใภ้มาก
คุณแม่มีคอมเมนต์ยังไงไหมคะ
เปิดตัวแทน
<laughs> รู้สึกไง
ใครๆก็ต้องเห่อ
เออ
เออมันก็ต้องแบบว่าเป็นครอบครัวมันก็ต้อง
เออ
ช่วยๆว่าที่ลูกสะใภ้
ว่าที่ลูกสะใภ้
ที่
เฮ้ยอีกไม่กี่วันเองนะ
เออ
เออแล้วแต่เรียกอะไรก็ได้
พี่เวียขออนุญาตถามครับงานของพี่เวียจัดที่ขอนแก่นหรือว่าที่กรุงเทพอะครับที่
<laughs> ครับ จัดที่กรุงเทพครับกรุงเทพเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว
เอาละ
ญาติๆก็ มีทั้งกรุงเทพและขอนแก่นถ้าเป็นที่ขอนแก่นผมก็จะค่อยแบบว่าหลังงานเพราะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ เราก็จะแบบไปกราบไปไหว้เขาทีหลังอะไรเงี้ยครับ
แผนชีวิตหลังแต่งยังไงบ้างอะคะ
แผนชีวิตงานต้อง drop ลงไหมคะ
ยังไม่ได้ plan เลยเดี๋ยวค่อยมาถามทีหลังก็ได้ เออ
อ่ะจริงอยากมีลูกไหมมันก็อยากมีเธออยากมีลูก
อายุขนาดนี้เนาะก็ต้องอยากมีอยู่แล้ว30เท่าไหร่นะ30เท่าไหร่แล้ว
รีบเหรอรีบเหรอเออ
เฮ้ยไม่ได้หมดครับได้หมดผมว่า มันก็ต้องเนาะ
มันพร้อมทุกอย่างกันเนาะ
อายุมันก็ต้อง
เรียกว่าคือนะตอนนี้พร้อมเป็นสามีพร้อมเป็นคุณพ่อ
พร้อมเป็นทุกอย่าง